และสวัสดีทุกคน ตอนใหม่ของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กล่องตัวอักษรปริศนา ภายในแต่ละกล่องจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ มาดูของขวัญและเรียนรู้ตัวอักษรไปพร้อมๆกันเลยนะ ไปกันเลย ฉันอยากเริ่มตัวอักษรตัวแรก เพราะว่าฉันคือที่หนึ่ง โอ้โห อะไรอยู่ข้างในเนี่ย ในตัว A ก็คือแอปเปิลเจ๋งไปเลย โอ้เควนตินแบ่งให้ฉันได้สิ ไม่มีทาง เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าฉันทำอะไรได้บ้าง โอ้ งั้นตอนนี้ก็มาให้ฉันแล้ว ไม่ให้ มันเป็นของฉัน อืม อร่อยมากๆ ถ้าอยากกินก็กัดได้นะ อิวออกไปไกลๆเลย มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร โอ้โห มันคือบาร์บี้ บีคือบาร์บี้ เจ๋งอ่ะเธอสวยมากๆ เควนตินไม่ต้องการตุ๊กตาแน่นอน ฉันจะพักเล่นตุ๊กตาของฉันสักหน่อย ฉันยังมีเคนให้บาร์บี้ด้วยนะ เจ๋งไปเลย เอ้ยน่าขนลุก มาดูดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไร เจาะแล้วก็เอาออกมา เอาว้าว มันคือแมว ตัว C ก็คือ cat แมว เจ๋งไปเลย โอ้โห แมวเหรอ ฉันอยากเลี้ยงแมวเหมือนกัน ขอบคุณมากนะ น่ารักมากๆเลย ขนก็นุ่มๆ ไม่นะเควนตินอย่าจับ ขี้งกจัง งั้นมาดูดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไร โอ้โห ในนี้มีหมาอยู่ นี่แกจะไปไหน ดีด็อกหมา มันสวยแล้วก็น่ารักมากๆ มาเล่นกันเถอะนะ ดูนี่สิฉันมีของเล่นให้ด้วย ไปเอาไก่มา และฉันก็พร้อมทำให้กล่องนี้แหลก โอ้โห นั่นมันคืออะไรไข่เหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว E X อะไรกันเนี่ย ข้างในมีลูกเจี๊ยบด้วยอะวิเศษไปเลย โอ้เธอพูดถูกแล้วน่ารักจัง มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรในตัว F มันคือเฟรนช์ฟราย กล่องใหญ่มากๆ F ก็คือเฟรนช์ฟราย ต้องรีบลองแล้ว โอ้โห เวนดี้เจอซอสมะเขือเทศด้วย เจ๋งไปเลย ราดลงไปเยอะๆ เจ๋ง ฉันอนุญาตให้เธอลองของฉันด้วยนะ อืม อร่อยจังเลยอะ ฉันอยากเกาะจ่องนี้โจมตี แล้วนี่มันอะไรข้างในนะโอ้โห มันคือมิลค์เชค พูดให้ถูกก็คือ Grimace Shake G หรือว่า Grimace Shake เควนตินมาลองกันนะ อืมอร่อยจังเลยอะ โอ้เกิดอะไรขึ้น ทิ้งมิลเชคดีกว่าฉันกลัว แม่จ๋ามันคือกริมัสสัตว์ประหลาดดุร้ายน่ากลัว เวนดี้ตามฉันมา แล้วเข้าในนี้เขาหาเราไม่เจอแน่นอน เขาไปแล้วใช่ไหมใช่กริมัสหน้าโง่หาเราไม่ได้ มาเปิดกล่องต่อไปดีกว่าเวนดี้ โอ้ต่อยได้สวยอ๋อฮะมันคือ H เฮอริเคน ฉันกลัวจะตายนะแต่ว่าเฮอริเคนต้องการแค่กางเกงของเควนตินเท่านั้นนะ เอ้ยไม่นะอย่าหัวเราะเวนดี้ไม่ให้ฉันเป็นของขวัญ ฉันต้องไปหากางเกงตัวเองแล้วเดี๋ยวกลับมา ฉันเจอกางเกงแล้วมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรกันจัดการเลย โอ้ในนี้ว่างเปล่าอะ หรือว่าไม่ I คือ insect หรือแมลงน่ากลัวแล้วร้ายที่สุดแมลงก็มีด้วยน่าขยะแขยงโอ้ยออกไปแล้ว ฉันคิดว่ามันน่ารักดีออก เวนดี้ไม่เข้าใจอะไรเลย ครั้งนี้มาจับพร้อมกันนะมาดูว่ากล่อง J มีอะไร อ๋อฮะมันคือหีบเล็กๆและข้างในมีอะไรอะ ว้าวเครื่องประดับเยอะแยะมากมายเปล่งประกายสวยงาม เควนตินมาลองใส่กันเถอะ J คือจิวเวลรี่ฉันและน้องสาวสุดเท่ไปเลยเราเจ๋งมาก แล้วใน K มีอะไรนะโอ้โหมันคือไก่ทอด เค เอฟ ซี เพราะมันคือตัว K เค เอฟ ซี และ K ก็คือ ketchup อ่ะฮะราดลงมาเลยบนไก่มันต้องอร่อยแน่ๆ งั้นก็มาลองกัน เออใช่แล้วฉันชอบมากๆเลยไก่ทอดแสนอร่อยฉันชอบตัว K มากๆเป็นตัวอักษรที่อร่อยจริงๆฉันเห็นด้วยฉันมีความสุขมากไก่ เค เอฟ ซี อร่อยเกินบรรยายแต่ว่าซอสมันเผ็ดเกินไปแล้ว แม่จ๋า มือของฉันพร้อมค้นหาสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ อ๋อฮะนี่มันคือ L like กดติดตามช่องของเราและกดไลค์ด้วยนะ มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรตัว M ฮะ M ก็คือ milk นมแสนอร่อย รีบมาลองกันเถอะแต่ว่าให้ดื่มเฉยๆจะยังไงอยู่นะแป๊บหนึ่งนะและนี่คือ N โอ้ในกล่องนี้มี Nesquik ซ่อนอยู่ตัวอักษรสองอันนี้เข้ากันได้ดีมาก งั้นก็เควนตินมาทำอาหารเช้ากันเลย พี่เทนมนะส่วนฉันจะเทซีเรียลมันจะเกิดเป็นอาหารเช้าแสนอร่อยและก็สุดยอดไปเลยล่ะ กินให้อร่อยนะ ขอบคุณเธอก็ด้วยอืมอร่อยจัง เอาล่ะอะไรอยู่ในกล่องนี้นะมาหาคำตอบ อ๋อเข้าใจแล้ว O คือ orange ส้ม เจ๋งงั้นมาลองกินกันเดี๋ยวก่อนมาคั้นน้ำกันดีกว่า โอ้เห็นด้วยเลย น้ำส้มต้องอร่อยแน่ๆ ว้าวโอ้โหเต็มแก้วเลยอะ เออใช่ อร่อยมากๆ
เวนดี้กล่องนี้ฉันให้เธอ
มาดูกันว่ามันคืออะไร
ว้าวมันคือ Pringles ใช่แล้ว P คือ Pringles
งั้นรีบมาลองกันเถอะ ฉันไม่เคยลอง Pringles รสช็อกโกแลตมาก่อนเลย มันเข้มข้นมากแล้วก็อร่อยจริงๆ เอ้ย มือฉันติดนะเควนตินช่วยด้วยเร็วเข้า ดึง ดึงแรงๆ
โอ้ย โอ้ย ฉันล้มแต่ช่วยชีวิตเธอไว้ได้ งั้นไปที่กล่องต่อไปดีกว่า ขอฉันทำนะ อยากรู้จังว่ามันคืออะไร ว้าว คือมังกุฎ
เควนตินใส่ให้หน่อยสิ
แน่นอน โอ้ มันเข้ากับเธอมากนะ
ฉันกลายเป็นราชินีแล้ว เพราะว่า Q ก็คือ queen เจ๋งไปเลย
ถวายบังคมราชินีเวนดี้ งั้นไปต่อเหอะ โอ้โห ดูนี่สิ เฮ้ย มันคือร่มอะแต่เพื่ออะไรอะ
ฉันเข้าใจแล้ว R ก็คือ rain ฝนตกแล้วอะเราต้องใช้ร่ม
แน่นอน มาหลบในร่มกันเถอะ
เควนตินพี่เป็นสุภาพบุรุษตัวจริง ขอฉันขอฉัน เย้ ข้างในคืออะไรนะ โอ้โหมีอยู่หลายอย่างเลย มันคือ Skittles ใช่แล้ว S ก็คือ Skittles เจ๋งอะขนมแสนอร่อยเต็มกล่องเลย ไม่เควนตินฉันไม่แบ่งให้นะ
งั้นฉันจะเอามาเอง โอ้โห อร่อยจังเลยอะใช่แล้ว ฉันชอบมันมากๆ ทีนี้มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรในตัวที โอ้ยหนักจัง บูม เอาล่ะ เข้าใจแล้ว T toaster เครื่องปิ้งขนมปัง
งั้นเรามาทำขนมปังปิ้งกันนะโอ้โห มันบินขึ้นไปสูงมากเอ้ย
ตลกจัง มากินกันดีกว่า
อืมเจ๋งไปเลย มาเจาะกล่องยูกันโอ้โห ดูยูนิคอร์นที่น่ารักและก็แสนนุ่มตัวนี้สิ ฉันจะมีเพื่อนตลอดไป แล้วก็จำได้ว่า U คือยูนิคอร์น
ฉันกำลังรวบรวมกำลังเพื่อทำลายกล่องต่อไป อะไร มันคือผักเหรอ เอ้ย ฉันไม่ชอบเลย ตัววีที่น่าขยะแขยงก็คือ vegetables
ไม่กินหรอก
ทิ้งไปเลย
ตัวอักษรนี่สวยจัง อะไรอยู่ข้างในนะโอ้โหเยลลี่หนอน W worm หรือหนอน
โอ้โห ฉันก็ชอบมากๆ ขอกินหน่อย
เอาไปเลย พอมีของอร่อยพี่ก็มาทันทีแหละ เห็นด้วยที่สุด อร่อยจัง แล้วเวนดี้เป็นไงบ้าง
ฉันชอบมันสุดๆลิลลี่คือของโปรดของฉัน
ตัวกากบาทคืออักษรจริงๆเหรอ โอ้โห มันคือเครื่องดนตรี แล้วไม้ตีอยู่ที่ไหนอะ
โอ้ว้าว ฉันจะเล่นเองนะ มันคือระนาด ฉันจะเล่นเองนะ ตัว X ก็คือไซโลโฟน เจ๋งอะ
มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร โอ้ ตัว Y ก็คือโยโย่ เจ๋งไปเลย ของเล่นชิ้นนี้เหมาะกับฉัน
โอ้โห เจ๋งอะพี่ชาย
งั้นเวนดี้เหลือกล่องสุดท้ายแล้วมาเปิดพร้อมกันนะ
โอ้ว้าว มันคือซอมบี้ของเล่น สนุกจังเลย
ตัว Z ก็คือซอมบี้
ในที่สุดเราก็ได้เรียนรู้ตัวอักษรทั้งหมดแล้ว หวังว่าจะได้เรียนรู้ไปกับเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บาย เธอชอบวิดีโอนี้ไหม อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะ กดไลค์และพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย